รอชูเสื้อ บีจี ปทุมปิดดีลคว้าเออร์เนสโตจากเขี้ยวสมุทรเสริมทัพ เดอะ แรบบิทปิดดีลคว้าแบ็กซ้ายลูกครึ่งจากสมุทรปราการเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บีจี ปทุม ยูไนเต็ด ทีมแชมป์ไทยลีก 2020-2021 ยังคงเดินหน้าเสริมแกร่งอย่างต่อเนื่อง เมื่อล่าสุดปิดดีลคว้าเออร์เนสโต ภูมิภา แบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสเปน จากสมุทรปราการซิตี้ ทีมคู่แข่งร่วมลีก มาเสริมแกร่งในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยดาวเตะวัย 31 ปี ลงเล่นครบทั้ง 30 นัดในลีก ให้กับทัพเขี้ยวสมุทรในซีซั่นที่ผ่านมา อีกทั้งยังทำได้ 5 แอสซิสต์อีกด้วย พร้อมมีส่วนพาทีมจบอันดับ 6 ของตารางไทยลีก ทั้งนี้เออร์เนสโตถือเป็นผู้เล่นใหม่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายคนที่ 3 ที่ บีจี ปทุมเสริมทัพเข้ามา ต่อจากยอดรักนาเมืองรัก ระยอง FC และอภิสิทธิ์โสรดา เชียงใหม่ FC สำหรับเออร์เนสโต ภูมิภา เคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วหลายสโมสร ทั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อาร์มี่ยูไนเต็ด ทรูแบงค็อกยูไนเต็ด แอร์ฟอร์ซเซ็นทรัล การท่าเรือ FC เมืองทองยูไนเต็ด และล่าสุดกับสมุทรปราการซิตี้ ส่วนในนามทีมชาติ มีชื่อติดทีมชาติไทยชุด 47 คน ก่อนเตรียมทีมไปแข่งขันศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือก โซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G อีก 3 นัด ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในเดือนมิถุนายนนี้